สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่สุขภาพดีไม่มีวันหยุด กับช่องสุขใจวัยชรานะคะ วันนี้เราจะมาเม้าท์มอยกันเรื่องใกล้ตัวที่หลายคนอาจมองข้ามไป นั่นก็คือกิจวัตรยามเช้าสำหรับผู้สูงวัยค่ะ หลายคนคงเคยได้ยินว่า ตื่นเช้าแล้วรับวันใหม่ แต่การรับวันใหม่แบบไหนที่จะทำให้เราแข็งแรงทั้งกายและใจไปตลอดทั้งวันคะ โดยเฉพาะสำหรับคุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย วันนี้ดิฉันมีเคล็ดลับดีๆมาฝากค่ะ รับรองว่าทำตามได้ง่ายๆแน่นอน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องสุขใจวัยชรา เพื่อสุขภาพที่ดีต่อไปนะคะ อย่างที่หนึ่งนะคะ ยืดเหยียดกายสบายทั้งวันค่ะ มาเริ่มที่สิ่งแรกที่ควรทำทันทีที่ลืมตาตื่นเลย นั่นก็คือการยืดกล้ามเนื้อ หลายคนอาจจะคิดว่าแค่นอนบิดตัวไปบิดตัวมาก็พอแล้ว แต่จริงๆ การยืดเหยียดอย่างถูกวิธีจะช่วยให้กล้ามเนื้อที่ตึงจากการนอนหลับได้คลายตัวลง เลือดลมไหลเวียนดีขึ้น ลดอาการปวดเมื่อย และเตรียมพร้อมให้ร่างกายขยับเขยื้อนได้อย่างคล่องตัวตลอดวันเลยค่ะ ประโยชน์ที่ได้ รู้สึกตัวเบา สบายตัว ลดความตึงเครียดของกล้ามเนื้อ เลือดไหลเวียนดี ผิวพรรณสดใส ออร่ามาเต็ม ลดอาการปวดหลัง ปวดไหล่ที่คอยกวนใจ ช่วยให้เคลื่อนไหวได้ดีขึ้น ป้องกันการหกล้มเล็กๆน้อยๆ ลองทำง่ายๆบนเตียงเลยค่ะ ไม่ต้องลุกไปไหนให้เมื่อย ยืดคอและบ่าค่ะ ค่อยๆเอียงคอไปด้านข้างช้าๆ แล้วใช้มือช่วยกดเบาๆ เพื่อให้รู้สึกตึงๆ สัก 15-20 วินาทีต่อข้าง ทำสลับกันนะคะ ต่อมายืดต้นแขนและหัวไหล่ ยกแขนข้างหนึ่งไขว้ไปอีกฝั่งของลำตัว ใช้มืออีกข้างประคอง แล้วดึงเข้าหาตัวเบาๆ จะรู้สึกตึงๆที่หัวไหล่ค่ะ ค้างไว้ 20 วินาที แล้วค่อยสลับข้างนะ ยืดหลังส่วนบน ประสานมือไว้ข้างหน้า หงายฝ่ามือออก แล้วยืดแขนไปข้างหน้าให้สุด เหมือนกำลังเอื้อมมือไปจับดาว พร้อมโก่งหลังเล็กน้อย ยืดสะโพก นอนหงาย งอเข่าทั้งสองข้างขึ้นมา ใช้มือสอดใต้เข่า แล้วดึงเข้าหาหน้าอกเบาๆ จะรู้สึกตึงที่สะโพกค่ะ ค้างไว้ 20 นาที ต่อมาค่ะ เดินรับอรุณ ฟื้นฟูพลัง หลังจากยืดเหยียดร่างกายกันพอหอมปากหอมคอแล้ว ถ้าพอมีแรงเหลือและอากาศดีๆ ลองออกไปเดินเล่นยามเช้าดูไหมคะ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องแข่งกับใคร แค่เดินไปเรื่อยๆ ชมวิวรอบตัว สูดอากาศบริสุทธิ์ การเดินเป็นการออกกำลังกายที่ง่ายและปลอดภัยที่สุดอย่างหนึ่งเลยค่ะ เหมาะกับทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะคุณพ่อ คุณแม่ คุณปู่ คุณย่าค่ะ ประโยชน์ที่ได้ กล้ามเนื้อขาและแกนกลางลำตัวแข็งแรงขึ้น เดินเหินได้มั่นคง ทรงตัวดีขึ้น ลดโอกาสหกล้ม จากการก้าวพลาด หัวใจและหลอดเลือดแข็งแรงขึ้น ลดความเสี่ยงโรคหัวใจต่างๆ ได้เผาผลาญพลังงาน ช่วยควบคุมน้ำหนักให้หุ่นสวย สุขภาพดี คำแนะนำเล็กน้อยค่ะ ถ้าไม่เคยเดินออกกำลังกายมาก่อน ลองเริ่มแค่ 5-10 นาทีก่อนก็ได้ค่ะ แล้วค่อยๆเพิ่มเวลาไปเรื่อยๆ ตามที่ร่างกายไหว เป้าหมายคือ เดินต่อเนื่องสัก 20-30 นาที สัปดาห์ละ 3-4 วัน ก็ถือว่าเยี่ยมแล้วค่ะ อย่าลืม warm up เบาๆ ก่อนเดินและ cool down ด้วยการเดินช้าลงเมื่อใกล้จบนะคะ เพื่อให้กล้ามเนื้อไม่บาดเจ็บ ข้อที่ 3 ค่ะ รำไทเก๊ก เคลื่อนไหวช้าๆ ได้ประโยชน์มหาศาล หลายคนอาจจะเคยเห็นคุณปู่คุณย่าไปรำไทเก๊กกันตามสวนสาธารณะ ใช่แล้วค่ะ ไทเก๊กคืออีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจมากๆสำหรับผู้สูงวัยเลยนะคะ เพราะเป็นการเคลื่อนไหวที่ช้า นุ่มนวล ต่อเนื่อง และยังช่วยฝึกสมาธิไปในตัวด้วยค่ะ เหมือนได้ออกกำลังกายพร้อมทำสมาธิไปพร้อมๆกันค่ะ ประโยชน์ที่ได้ ช่วยปรับสมดุลระบบเลือดและระบบประสาท ทำให้ร่างกายทำงานได้เป็นปกติ หัวใจแข็งแรง ด้วยการออกกำลังกายแบบเบาๆ ที่ไม่หนักจนเกินไป เพิ่มความยืดหยุ่นและความทนทานของร่างกาย ลดอาการปวดข้อต่างๆ ช่วยลดความเครียด ทำให้จิตใจสงบและผ่อนคลาย คำแนะนำเล็กน้อยค่ะ ถ้ายังไม่เคยลอง ลองหาคอร์สเรียนไทเก๊ก หรือดูคลิปสอนเบื้องต้นตาม YouTube ก็มีให้เลือกเยอะเลยค่ะ ลองฝึกตามดูนะคะ ข้อที่ 4 โยคะเก้าอี้ นั่งก็ทำโยคะได้ สำหรับผู้ฟังบางท่านที่อาจจะมีข้อจำกัดในการเคลื่อนไหว หรือมีปัญหาเกี่ยวกับเข่าและข้อต่อ โยคะเก้าอี้คือคำตอบที่ดีที่สุดเลยค่ะ เราสามารถทำท่าโยคะต่างๆ ได้โดยมีเก้าอี้เป็นอุปกรณ์ช่วยพยุง ช่วยลดแรงกระแทก ทำให้ปลอดภัยและฝึกได้ง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะหกล้มด้วยนะคะ ประโยชน์ที่ได้ เพิ่มความยืดหยุ่นให้กับร่างกายในท่านั่ง เสริมสร้างกล้ามเนื้อส่วนต่างๆของร่างกาย โดยไม่ต้องลงน้ำหนักมาก ปรับปรุงสมดุลและการทรงตัว ลดความเสี่ยงของการหกล้ม ช่วยให้รู้สึกผ่อนคลาย ลดความตึงเครียดทั้งกายและใจ คำแนะนำเล็กน้อยค่ะ เลือกเก้าอี้ที่มั่นคง ไม่โยกเยก และไม่มีล้อนะคะ เพื่อความปลอดภัยสูงสุด เริ่มจากท่าง่ายๆ เช่น การยืดตัวด้านข้างขณะนั่ง การบิดตัวเล็กน้อย การยกขาขึ้นลง อย่าลืมหายใจเข้า ออก ลึกๆ สม่ำเสมอในทุกๆท่าด้วยค่ะ ข้อที่ 5 หายใจเข้าออกลึกๆ เติมออกซิเจนให้ชีวิต ปิดท้ายด้วยสิ่งที่สำคัญ และเราทำอยู่ตลอดเวลา แต่หลายคนอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญ นั่นก็คือการหายใจค่ะ การฝึกหายใจแบบลึกๆ อย่างถูกวิธีในตอนเช้า จะช่วยเติมออกซิเจนเข้าสู่ร่างกายได้อย่างเต็มที่ ทำให้รู้สึกสดชื่น กระปรี้กระเปร่า และยังส่งผลดีต่อระบบการทำงานในร่างกายของเราอีกด้วยค่ะ ประโยชน์ที่ได้ ช่วยคลายเครียด ลดความวิตกกังวลต่างๆ ที่อาจมีอยู่ในใจ ควบคุมความดันโลหิตให้เป็นปกติ เพิ่มพลังงานให้ร่างกาย ลดความอ่อนล้าได้ดี ช่วยให้หลับสบายขึ้นในตอนกลางคืน คำแนะนำ ลองฝึกหายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกท้องยุบ ง่ายๆค่ะ นั่งหรือนอนในท่าสบายๆ วางมือบนหน้าท้อง หายใจเข้าช้าๆ ให้ท้องป่องออกมา หายใจออกช้าๆ ให้ท้องยุบลง ทำซ้ำ 5-10 ครั้ง แค่นี้ก็ช่วยให้คุณรู้สึกผ่อนคลายขึ้นเยอะเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับกิจวัตรยามเช้าเพื่อสุขภาพที่ดีสำหรับผู้สูงวัยที่ดิฉันนำมาฝากในวันนี้ ลองเลือกกิจกรรมที่คุณชอบและเหมาะสมกับสภาพร่างกายของคุณดูนะคะ ไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างในวันเดียว ค่อยๆเริ่มทีละน้อย ทำอย่างสม่ำเสมอ แล้วคุณจะสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในสุขภาพกายและใจของคุณอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้รายการสุขภาพดีไม่มีวันหยุด ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะ กับช่องสุขใจวัยชรา อย่าลืมกดติดตาม หากคุณถูกใจคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ